ชาวบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจก็ช่วยกันขุดหลุมศพภายในป่าสาธารณะริมถนนระหว่างหมู่บ้านดอนไพลหมู่เจ็ดตำบลท่าเยี่ยมและหมู่บ้านดอนไพลหมู่หนึ่งตำบลทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะหลังจากที่ชาวบ้านออกไปหาเห็ดแล้วก็
อันนี้ดินผิว ไม่เอาสมมาลองแทงดูไหม
เจอรอยดินที่ยุบตัวในลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าคล้ายหลุมศพและมีกิ่งไม้ทับถมเพื่ออำพรางสายตาก่อนที่จะไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านนะคะประสานตำรวจและกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบค่ะ จากการขุดหลุมกว้าง แปดสิบ เซนติเมตรยาว สอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตรมีความลึก เจ็ดสิบ เซนติเมตรพบศพหญิงนะคะในสภาพเปลือยนอนคว่ำหน้าเมื่อนำศพขึ้นมาก็พบปูนซีเมนต์อีกชั้นจึงทุบปูนออกค่ะและก็พบว่าภายในนั้นเองมีศพอีกหนึ่งศพเป็นชายซึ่งอยู่ในสภาพเปลือยเช่นเดียวกันหันหัวไปคนละทางค่ะ
พอไปสอบถามจากชาวบ้านนะครับก็ให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าไม่มีใครรู้จักผู้เสียชีวิตนะครับหรือว่ามีการแจ้งบุคคลสูญหายก่อนหน้านี้ก็เลยเชื่อว่าถูกฆาตกรรมที่อื่นแล้วก็เอาศพเนี่ยมาฝังไว้เพื่อที่จะอำพรางคดีครับ
ไปหาเห็ดครับ
ครับ
ก็ไปเดินไปก็ไปเจอหลุมคล้ายๆหลุมศพ ดินมันยุบนะครับพื้นที่สภาพดินมันยุบลง
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยม ครับก็เลย ติดต่อไปทางพี่ผู้ใหญ่
ครับช่วงนั้นเวลาประมาณกี่โมงครับที่เราเข้าไป
ประมาณสิบโมง
สิบโมง
ครับ
เราเข้าไปบ่อยไหมครับบริเวณจุดนั้น
ไม่บ่อยครับเพราะว่าหยุดงานพอดีครับ เลยเข้าไปวันหยุดงาน
ครับ เข้าไปกันเยอะไหมครับตรงนั้น
ไม่ไปคนเดียว
ไปคนเดียวเลย พอเราเห็นลักษณะแปลกเราก็แจ้งทางผู้ใหญ่
ครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนก็เรียกสอบปากคำชาวบ้านที่พบศพนะคะและนำเครื่องตรวจหาโลหะมาตรวจสอบจุดที่พบศพเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเพราะว่าทั้งสองศพเนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันตัวบุคคลพบเพียงแค่รอยสักคล้ายมงกุฎบริเวณเอวและรอยสักดอกไม้คล้องคล้องข้อมือขวาของศพหญิงเท่านั้นค่ะ
พันตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ์นะครับผู้กำกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโชคชัยเนี่ยบอกว่าศพเพศชายทางแพทย์ยืนยันว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับส่วนผู้หญิงก็อาจจะเป็นคนไทยที่ได้แฟนต่างชาติซึ่งขณะนี้ตำรวจได้ติดตามตรวจสอบคนไทยที่ได้แฟนชาวต่างชาติในพื้นที่ใกล้เคียงครับหรือว่าอาจจะเป็นแรงงานข้ามชาติเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีแรงงานข้ามชาติจำนวนมากมาทำงานในโรงงานหลายแห่งนะครับ
ขณะที่การชันสูตรพลิกศพก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็ยังตรวจพบร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด บริเวณศีรษะของทั้งสองศพอีกด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นการสอบสวนนะคะ เรื่องของการขัดผลประโยชน์ ชู้สาวหรือความขัดแย้งของแรงงานข้ามชาติ นอกจากนี้ก็มีรายงานข่าวระบุด้วยนะคะว่าจากการชันสูตรเบื้องต้น ศพของผู้หญิงค่ะ คุณผู้ชมลองดูนะคะเผื่อมีใครที่จะสามารถแจ้งเบาะแสกันได้ศพของผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร รูปร่างผอมขาวผมยาว คล้ายหญิงเอเชีย มีรอยสักบริเวณกลางหลังและข้อมือด้านขวา และทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก ผ่าตัดเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน ซึ่งมีชิปติดอยู่ โดยผู้ที่ใช้ซิลิโคนประเภทนี้นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดค่อนข้างสูง จึงมีการคาดการณ์ว่าส่วนคาดการณ์นะคะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะสามารถติดตามจากชิปที่ติดอยู่ที่หน้าอกได้ ส่วนศพของผู้ชายค่ะ อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว ผมหยิก คล้ายชาวต่างชาติไม่ใช่ชาวเอเชีย สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ
ส่วนการแกะรอยผู้ก่อเหตุนะครับชุดสืบสวนเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะใช้หลบหนีนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพื่อที่จะหาเบาะแสครับโดยเฉพาะการนำรูปรอยสักของหญิงสาวเนี่ยให้กับแรงงานข้ามชาติในจังหวัดนครราชสีมาดูนะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลไปยืนยันตัวบุคคลกันครับ